ช่วง Bestb3zst Factory สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Bestb Best Factory นะคะ กับผลิตภัณฑ์ Sanrio ชิ้นใหม่ที่โรงงาน Best Best เนี่ยจะผลิตออกมากัน สิ่งที่เบสอยากจะคิดค้นใน อี พี นี้นะคะ เบสอยากจะลองออกแบบกล่องดินสอ Sanrio กันบ้างค่ะ กล่องดินสอ Sanrio เนี่ย อืม ขอเลือกเป็นลายแบบพื้นฐานเลยละกัน ก็คือจะเป็นลาย Hello Kitty นะคะ แต่กล่องดินสอที่เบสออกแบบทั้งทีเนี่ย มันจะธรรมดาก็ไม่ได้นะคะ จะต้องตอบสนองสิ่งที่เบสเองเนี่ยอยากจะได้ครบเครื่องทั้งหมดเลยนะคะ เบสนึกไปถึงกล่องดินสอแบบหนึ่งที่เบสค่อนข้างจะชอบคือกล่องดินสอสมิเกิลนะคะ เบสอยากจะออกแบบมาลักษณะคล้ายเคียงกับสมิเกิล เพียงแต่ว่าข้างในเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนไปเลยทีเดียวนะ แต่ว่าตัวรูปลักษณ์เนี่ยอาจจะคล้ายๆกันค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ ตัวกล่องดินสอเบสอาจจะมีการแบ่งแบ่งพื้นที่นิดนึงอะแบ่งสักสักสี่ส่วนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะวาดในส่วนข้างในให้ดูด้วยเนาะ ภายนอกก่อนแล้วกันภายนอกมาตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ภายนอกเนี่ยเบสอยากจะให้เขาเป็นกล่องดินสอแบบนี้นะคะ ก็คือ Hello Kitty แบบนี้เลย เป็น เป็น เป็นหน้า Hello Kitty เลยนะคะ นี่ มี มีโบ อ่า แบบนี้ แล้วก็มีหู จึงออกมานะคะ แล้วก็มีหน้าแบบนี้ เป็น Hello Kitty นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีความเป็นแบบกล่องดินสอออกมานะคะ มันก็จะแบบทรงเหมือนสมิเกิลอะ จะอ้วนๆหน่อยนะคะ แบบนี้ เออ แล้วเวลาเรารูดซิปเนี่ย ซิปเขาเนี่ยจะรูดเหมือนสมิเกิลเลย ก็คือจะรูดแบบ เนี่ยอะตรงตรงนี้เป็นซิปแล้วกัน เป็นแบบกลมๆซิปตรงนี้นะคะ รูดตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเบสเบสวาดซิปไม่เหมือนว่ะ <laughs> น้องถาม น้องอาจจะถามว่าแล้วมีอะไรที่แกวาดเหมือนบ้างไหม ฉันไม่เห็นว่าแกวาดอะไรเหมือนสักอย่างเลยใน ในช่องนี้นะคะ ก็อาจจะมีซิปตรงนี้นิดนึง เออ ยื่นออกมาเป็นซิปนะคะ ได้แล้วล่ะมั้ง แล้วเวลาเรารูดซิปเนี่ย เราจะรูดตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไป เออ จนถึงตรงนี้นะคะ ไปจนถึงตรงนี้เลยนะ จุด จุดเริ่มต้นซิปกับ กับปลายซิปจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวใส่รายละเอียดกันนะคะ รายละเอียดก็จะเริ่มจาก Hello Kitty เลยนะคะ Hello Kitty ก็อย่างนี้ไป จึง ทำไมเหมือนตัวอักษรญี่ปุ่นจัง <laughs> Hello H E L L O H E L L O จ้า Hello Kitty จึงแล้วก็ Kitty ก็มีความเป็นอาร์ตอาร์ตนิดนึงนะคะ ความจริงมันต้องเขียนแบบลิงก์กันนะ แต่เบสก็แบบลิงก์ไม่ค่อยเก่งแล้วนะ เออ แล้วก็เป็นใบหน้าของคิตตี้กันนะคะ เนี่ยสิ่งที่เบสเครียดที่สุดก็คือในส่วนของใบหน้าเนี่ยแหละ นี่ <laughs> ตาก็ไม่เท่ากันเบสเอ้ย อ่ะ พอเปลี่ยนข้างนี้เท่าอีกข้างนึงก็ไม่เท่า ใครที่ชอบดูคลิปคนอื่นวาดรูปมาเจอคลิปเบสก็จะหนักใจหนักใจหน่อยนะคะ อาจจะแบบหงุดหงิดขนาดที่ว่าอยากทะลุจอไปวาดให้มึงจังเลยอีเบส <laughs> ได้ปะพอได้แหละ ได้อยู่แหละ ได้อยู่ที่แปลว่าได้แหละเนอะ แล้วก็เติมรายละเอียดเป็นหนวดเล็กๆไปนะคะ มีความเป็น Hello Kitty เนอะ อ่า เนี่ยคือแบบภายนอกที่เบสต้องการจะให้เขามีนะคะ ต่อไปค่ะ คือกล่องดินสอเนี่ย เวลาเปิดออกมาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนคิดภาพว่าด้านซ้ายเนี่ยมีช่องใส่ปากกา และด้านขวาก็จะเป็นอะไรเงี้ย เป็นแบบแบออกคล้ายๆสมิเกิลนะคะ ไม่ใช่คล้ายเหมือนเลย แต่ทีนี้เนี่ย คือ Sanrio เขายังไม่เคยทำ แล้วก็อยากให้เขาทำใช่ปะ ด้านซ้ายก่อนละกันจุดนี้นะ ทุกคนจำด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายเนี่ย เบสอยากจะให้เขาเป็นช่องซิปอะค่ะ ก็คือพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราเขียนนะคะ ซ้าย ซ้ายเนี่ย ให้เป็นเหมือนกับช่องซิปแบบเหมือนสมิเกิลสองชั้นเลยค่ะ จึ๊บ แล้วก็มีซิปตรงนี้ แล้วก็ให้เขาแบบรูดได้ใส่ของได้จุ แบบค่อนข้างจุเลยอาจจะใส่แบบปากกาได้ยี่สิบแท่งอ่ะ เป็นยี่สิบแท่งนะคะ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็จะแบบมีความเป็นหูอยู่นะ เพราะว่ามันจะลิงก์กับด้านนอกใช่ไหม เออ ก็จะเป็นหูคิตตี้แบบนี้ใช่ปะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีหัวนิดนึง เออ แบบนี้ เป็นช่องซ้าย เป็นช่องซิปแบบนี้เนาะ แล้วก็ลายข้างในเนี่ย เราอาจจะเอาเจ้า เอ่อ ไทนี่ชุม ใช่ไหม มันชื่อไทนี่ชุมปะ หมีของ Hello Kitty เนี่ย มาใส่เอาไว้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะ โอ้ย เรามีหมีคิตตี้ไหมเนี่ย นี่เลยค่ะ คือหมีตัวนี้เดี๋ยวเบสจะลองวาดเขาลงไปนะ ก็อาจจะแบบเป็น เป็นหมีตรงนี้ คือเขาจะชอบมาคู่กันกับ Hello Kitty นะคะ ผลิตภัณฑ์ ของตัวเนี้ยหมีตัวนี้นะคะ เขาก็จะอยู่บนผลิตภัณฑ์เหมือนคิตตี้ เฮ้ย กุ้มใจว่าไทนี่ชุมก็ไม่รอดนะคะ เออ ประมาณนี้ละกันเนอะนี่คือด้านในส่วนแรกนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสเรื่องลายมือไม่ใช่เรื่องฝีมือการวาดรูปของเบสเลยนะคะ คือเบสก็ได้เท่านี้แหละ ต่อไปนะคะ ทางฝั่งขวากันบ้าง ฝั่งขวาค่ะ เบสอยากจะทำเป็นคล้ายๆกับ อืม กล่องดินสอ Little Twin Star แบบหนึ่งที่เบสเคยทำจากกระเป๋าไปนะคะ ก็คือเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็อาจจะไม่เชิงสมิเกิลไปเลยนะ แต่เราจะมีที่จัดระเบียบปากกาเนี่ย อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับช่องนะคะ ช่องที่เราสามารถเสียบ เสียบอะไรลงไปก็ได้ อาจจะเสียบไม้บรรทัดเนี่ย มีไม้บรรทัดตรงเนี้ยลงไปก็ได้นะคะ เป็นช่องบางๆ เออ แบบนี้ แล้วก็ ทางนี้เนี่ยจะมีช่องเสียบปากกาดินสอ อาจจะสัก ไม่ให้มันดูรกเกินไปก็สักสี่ช่องละกันค่ะแบบนี้ คือเราก็สามารถเอาแบบปากกาแบบมาเสียบได้นะคะ ปากกาอะไรก็ตาม สมมติเป็นปากกา Hello Kitty ละกัน ก็สามารถที่จะแบบ เอามาเสียบได้นะคะ แบบนี้ อ่ะ สมมติ สมมติว่าติ๊งต่างว่ามันเป็นปากกา Hello Kitty นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะออกมาเหมือนแมวผีอะไรอย่างนี้ก็ตามเนาะ เออ ก็สามารถใส่ไปได้เนาะ แล้วก็ด้านหลังสุดของตัว อันนี้เป็นซ้ายนะคะ อันนี้เป็นขวา ต่อไปด้านหลังสุดของตัวนี้เนี่ย เราจะต้องทำเป็นคล้ายๆกับด้านหน้านะคะ ก็คือเหมือนกับ สะท้อน ไม่ความจริงมันไม่จำเป็นต้องสะท้อนเปล่าวะ เพราะเหมือนสมิเกิลเงือกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่จำเป็นต้องสะท้อนไปเนาะ เพราะหูมันมาด้านหน้าก็ได้อะ แต่ว่าก็จะออกมาเป็นแบบอ้วนๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนาะ ก็เป็นทรงเดียวกันนั่นแหละ ทรงแบบ ทรงกล่องดินสอทั่วไปนะคะ ประมาณเนี้ย เออ แล้วก็ มีแบบหูโผล่มาจิ๊ดนึงละกัน มาจากอันนี้หูมาจากด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยลายที่เบสอยากจะให้เป็นก็คงจะเป็นลาย Hello Kitty เหมือนกันค่ะ อาจจะเป็น Hello Kitty ยืนอยู่สักสักตัวหนึ่งนะ เป็นแบบนี้นะคะ จึง แล้วก็มีจมูก มีลูกตา โอ้ยวาดเหมือน Hello Kitty จีนมากเลยอะ <laughs> แล้วก็อาจจะเป็นยืนอยู่นิดนึงนะ แบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่รองเท้า มีชุดหน่อย Hello Kitty มีแบบนี้ไหมเนี่ย Sanrio อย่าเพิ่งฟ้องเบสนะคะ คือถึงถึงว่าว่าเบสจะวาดไม่สวย แต่เบสก็อยากจะลองแบบออกแบบไง และก็ที่สำคัญค่ะทุกคน พอมันเป็นของแท้ปุ๊บเนี่ย มันต้องมีลายเส้นนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลย C แล้วก็อะไรนะ เจ็ดหก อันนี้อะไรวะ อัตตีเป็นหนึ่ง หนึ่งแปดแล้วกัน เราก็ไม่รู้ เราก็มั่วเลขไปนะคะ แล้วก็ Sanrio เป็นลายเส้นไปนะคะ ราคาของกล่องดินสอชิ้นนี้นะคะ เบสตั้งให้มันจะต้องแพงนิดนึงใช่ปะกล่องดินสอก็คือ เป็นกี่บาทเดียอืม เก้าร้อยเก้าสิบบาทละกัน เออ ประมาณนี้ นี่นะคะก็จะเป็นสินค้าจาก Bestb3zst Factory ในคลิปนี้ค่ะ เป็นตัวกล่องดินสอ Hello Kitty ที่เป็นทรงเหมือนกับสมิเกิลนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบมีช่องซิปเหมือนสมิเกิลสองชั้น แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบคล้ายๆกับตัวกล่องดินสอของ Sanrio ที่เขาเคยทำมาแหละ ที่มันจะมีแบบจัดจัดดินสอปากกาได้เนอะแล้วก็มีช่องให้ใส่ไม้บรรทัดใส่อะไรนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็แบบเป็นสไตล์นี้เนอะนี่คือสิ่งที่เราต้องการมากๆเลยนะคะ แต่ว่า Sanrio ก็ไม่เคยผลิตออกมาเลย เราก็เลยมาออกแบบเอง แล้วก็ผลิตเองในช่วงในช่วง Bestb3zst Factory นะคะ หวังว่าจะชอบกันไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย